ครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ผมจะมารีวิวเฮลิคอปเตอร์นะครับผมนะครับ ลำนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์อ่าพี่ลูกค้าสั่งประกอบเหมือนกันนะครับผมนะฮะ นะครับผมอันนี้พี่ลูกค้าไม่เอาแบตเตอรี่นะครับผมไม่เอาแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ ของ เอ แอล แซด อาร์ ซี นะครับผมก็คือเป็นรุ่น DEVIL X สามหกศูนย์ นะครับผมนะครับ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ หน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ชมภาพนะครับผมกับ DEVIL X สามหกศูนย์ นะครับผม ก็ ลำนี้ ก็ไม่ได้มาแบบสำเร็จรูปเหมือนที่เคยรีวิวไป ก็จะมาเป็นชิ้นๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาประกอบขึ้นลำเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนที่ผมเคยอธิบายไปนะฮะกับ พี่ๆลูกค้าพี่ๆท่านผู้ชมมือใหม่ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะเปิดกล่อง ลำนี้ให้ดูนะครับผมนะฮะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง นะครับ ว่ามันมายังไงนะครับ นี่เลย อันนี้คือ ตัวนี้ ไม่ได้มาเป็น combo set ผมซื้อแยกนะครับ ในกล่องนี้มีแค่ตัวโครงเท่านั้น นะครับ ไม่มีมอเตอร์ ไม่มีชุดไฟ ไม่ไม่มี servo ไม่มี speed ไม่มีรีโมท ในกล่องนี้มีแค่โครงอย่างเดียว ที่เหลือผมซื้อแยกเอานะครับ เพราะว่า อ่าเป็นสเปคที่ผมชอบ ผมก็เลยเลือกด้วยตัวผมเอง นะครับผม สเปคที่ผมชอบแล้วมันเล่นดี นะครับ ผมก็เลยเลือกในแบบของผมเอง ก็เลยซื้อแค่โครงเปล่าเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือ canopy หรือภาษาบ้านๆเลยหน้ากาก นะครับผม สีสวยมากนะครับ สวยจริงๆ เป็นไฟเบอร์นะครับผม มันก็เหนียวนะฮะ แต่ถ้า แรงๆมันก็ฉีกขาดนะครับ ประมาณนั้น เป็นไฟเบอร์นะฮะ ก็ โอเคดีครับ งานสวยนะครับผม ตัวนี้เป็นลายใหม่นะฮะ ก็ดำแดง นะครับผม แล้วก็มีขาว สวยนะครับผม ดูแบบดุดันมากๆเลย อันนี้ให้ดู นะครับ ชิ้นแรก แล้วก็ ชิ้นต่อๆไปนะครับผมก็ มือใหม่เห็นอาจจะปวดหัว ไม่ใช่เล่นนะครับผม ตัวนี้ก็ เป็นเฟือง main gear นะครับผม ชุดเฟือง main gear อันนี้ชุดขับสายพานนะครับ อันนี้จะให้ดูทีละชิ้น อันไหนอธิบายได้ก็จะอธิบายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันไหนไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะดำดำน้ำไปนะครับ <laughs> แต่นี้เป็นประกับบูมนะประกับประกับบูมที่อยู่กับโครงนะฮะ หลายท่านอาจจะเข้าใจบางท่านก็ไม่รู้ไม่รู้จักนะฮะมันคืออะไรประกับบูมนะครับ ก็คือตัวล็อกท่อท่อหางครับตัวล็อกท่อหางหางคอปเตอร์ครับง่ายๆภาษาบ้านๆเขาก็จะมี part อะไรนะครับผมก็เขียนว่า tail boom mount อ่า tail boom mount นะครับ tail boom mount อ่าเขาจะมีรหัสของเขาพอลามันแตกหักพังก็ ยืนยันด้วยรหัสแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ เก็บรหัสไว้หรอกครับเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเราก็ไป search search หานะครับหา part อะไรมันก็จะมีให้เราเลือกมีภาพแล้วก็รหัสนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น ฟินเขาเรียกฟินฟินตั้งก็คือมันจะตั้งอย่างเงี้ยครับฟินนอนฟินนอนก็คือจะจะอยู่ลักษณะอย่างนี้อันนี้เอามันจะค้ำไว้ไม่ให้ใบพัดหางขวิดพื้นเขาเรียกฟินตั้งนอนนะครับ ก็จะเป็นชุดของเขานะครับอันนี้ก็ อันนี้ที่มันอยู่กับบูมหรือท่อหางครับนี่ อันนี้ก็เกี่ยวกับประคองคันชักหางคันชักก็คือ เปลี่ยนทิศทางในการเลี้ยวของเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้จะประประคองไว้ครับนี่ นะครับผมพวกนี้ก็จะเป็น ball link ball link ก็เอาไว้ ล็อกล็อก ล็อกล็อกไออะไรที่ใช้ร่วมกับ คันชักหางครับ นะฮะเขาเรียก ball link นะครับหัว ball link ก็อธิบายได้ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็หลายๆท่านคงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ ขาสกีนะครับผมขาสกีสกีก็เป็นพลาสติก ก็เหนียวอยู่ครับ กระแทกแรงๆก็อาจจะหักได้ครับ แต่ก็เหนียวครับ อะไหล่ก็ราคาไม่แพงหรอกครับขาสกีพวกนี้ เป็นพลาสติกเกรดดีนะเกรดดีไม่ใช่ธรรมดาเลย ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้วย swash plate ถ้วย swash plate มีหน้าที่เปลี่ยนองศา ใบพัดนะครับผมเปลี่ยนทิศทาง standard เลยถ้วยเขาจะถ้วยเขาจะตรงอย่างนี้สมมุติว่ามันตรงนะครับ ถ้าเอียงไปทางนี้ก็คือ เอียงซ้าย เอียงมานี่เอียงขวา เดินหน้าถอยหลังที่ ที่มองในในจอโทรศัพท์แล้ว ทำไมเอียงซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายเพราะว่าอันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า นะครับผมถ้าผมหันตูดมาอย่างนี้ <laughs> หันมาอย่างนี้ก็คืออันนี้ด้านหลังเฮลิคอปเตอร์ก็คือไปมองไปทางบูมหางฮอนะครับนี่ เอียงขวาเอียงซ้ายเดินหน้าถอยหลัง ยกขึ้นก็บินขึ้น ลงคอปเตอร์ก็ลง ถ้วย swash plate นะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ นะฮะโอเคเนาะน่าจะเข้าใจน่าจะนึกภาพออกผมผมเชื่อว่าหลายๆท่านนึกภาพออกแน่นอน ก็จะเป็นบอลนะครับบอลบอลก็จะมาอยู่ตามตรงนี้ เนี่ยตามจุดต่างๆเนี่ยครับ ball link นะครับผมบอลเป็นหัวหัวเหล็กนะฮะ แล้วก็ไอ้พวกนี้แหละก็เข้ามาเข้ากับบ ball link เนี่ยแหละก็จะเป็นชุด rotor head อีกทีหนึ่งตัวนี้ก็ประคองถ้วย swash plate นะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะอยู่จะอยู่จะอยู่อยู่ด้านหลังนะฮะด้านหลังมันจะเข้ามาอยู่ล็อกกับตัวนี้นะนี่ครับ นี่ฮะในร่องเนี่ย อ่าคือประคองไม่ให้ถ้วย swash plate เนี่ยดิ้นไปดิ้นมาพอเวลา อ่ามันทำงานนะไม่ไม่ให้มันดิ้นไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะล็อกไว้ ฟึบฟึบฟึบอะไรเงี้ยล็อกไว้อ่าโอเค เห็นภาพแน่นอนผมเชื่อว่าหลายๆท่านเข้าใจ ตัวนี้ก็เป็น กิ๊บหาง ใบพัดนะครับผม ตัวนี้เป็นส่วนชิ้นส่วนหางครับ กิ๊บหาง ก็คือจะใส่ใบพัดเข้าไปตรงนี้นะเห็นไหมครับ ใส่ใบหางนะใบหาง มันก็จะเปลี่ยนองศาทิศทางพอเราจะเลี้ยวจะหันมันก็จะจะจะใช้ตรงนี้แหละครับในการเปลี่ยนทิศทางการเลี้ยวนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกถ้าอ่าเขาเรียกว่าตัว L นะครับผม นะบ้านๆเลยเขาเรียกว่าตัว L เพราะมันเพราะมันมันเหมือนตัว L ครับ เห็นไหมครับ L L ไปไงวะ อ่ามานี่อ่าตัว L นะครับ ก็คือจะเอาไว้ control ชุด ชุดเนี่ยครับชุดกิ๊บใบหางให้เปลี่ยนทิศทางในการเลี้ยวนะครับ นี่ก็จะเป็น part อะไหล่เขาเนี่ยพวกอารมณ์อะไหล่โอ้โหบูททองเหลืองน็อต สองมิล เอ็ม สอง ครับพวกนี้นะน็อต เอ็ม สอง ตัวเล็กกระติ๊ดเดียว ตัวนี้ก็เป็นเอ่อ เนี่ยครับตัวอ่ามันมันมันเป็นมันมันจะอยู่ด้วยชุดชุดด้วยกันนะ ถ้าภาษาช่างเขาจะเรียกว่าเขาควายครับ หรือ ผมส่วนใหญ่ผมจะเรียกว่าบูทสไลด์นะชุดบูทสไลด์ ก็จะฟังสนอหูนิดนึงนะครับผมเขาจะอยู่อย่างเงี้ยครับอยู่ด้วยกันฟึบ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 พอเราสไลด์สไลด์เข้าเนี่ยอ่าเพื่อให้องศาใบพัดหางเปลี่ยนทิศทางในการเลี้ยวที่เราจะไปนะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับอะไหล่ อะไหล่เยอะมาก ตัวนี้ก็จะเป็น ชุด rotor head อ่า center hub เนี่ยเป็นอลูมิเนียม กิฟนี่เป็นพลาสติกแต่เหนียว โอ้โห สุดยอดมากครับผม บินแบบ รุนแรงมหาโหดก็ไม่พังครับ กิฟ ก็ถือว่าใช้ได้ฮะเหนียว ไม่หลุดไม่ขาดครับ นี่ก็จะเป็นอะไหล่ของเขานะครับ พวก ball link แหวนรองน็อต ต่างๆ ห้ามหายครับ หายนี่นั่งร้องไห้เลยนะครับ บินไม่ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับ อ่าอะไรวะเนี่ย <laughs> <laughs> ชักงงเองแล้ว นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเริ่มยังไงดี ไอเนี่ย มันเป็น แกน เอาไว้ใส่ใส่กับ ประกับ เมาส์บูมอะครับ ประกับเนี่ยตัวนี้ อ่า เนี่ย มันจะใส่เข้าไปในรูเนี่ย ปุ๊บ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 สองฝั่งเนี่ย อ่า แล้วมันจะเป็นไขน็อตล็อกได้ เนี่ย อ่า เนี่ย มันจะยัดเข้าไปเนี่ย เนี่ย นะครับผม ฟึบ คือมันจะมาเป็นอะไหล่แบบนี้เลย เป็นชิ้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 นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกลอก สายพานนะ คือมันจะประมาณว่า อ่า คล้ายๆตัวตั้งสายพาน แต่จริงๆมันตั้งไม่ได้ครับ มันประคองไว้ครับ ประคองไว้ให้สายพานอยู่ อยู่ในร่อง นะครับผม อยู่ในร่อง ก็คือมันจะบีบ มันจะบีบสาย คือช่วง อ่า เดี๋ยวนะ ช่วง ช่วงตัวเนี้ยครับ ตัวนี้มันจะอยู่ อยู่ อยู่ตำแหน่ง เอ่อ แถวใบพัดใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี อีกชิ้นหนึ่งก็คือชุดหาง นะครับ ชุดหาง ชุดหางอยู่ไหนวะ หนีไปแล้วชุดหาง หนีไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว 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 แป๊บนึงนะครับ ชุดหาง เอ้า อยู่ที่มือเปล่า มันจะมีชุดหางอีกชุดหนึ่งนะครับผม อ๋อ เอานี้ก็ได้นี่ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็คืออยู่ด้านหน้า อันนี้คืออยู่ด้านท้ายนะครับ คือระยะความยาวนะฮะ สายพานเนี่ย มันจะเป็นช่วงหย่อนนะครับ ช่วงหย่อน ไอ้เจ้าตัวลูกปืนเนี่ยแหละ ไอ้ลูกลอกเนี่ย ลูกลอกสายพานตัวเนี่ย มันจะ บีบให้แคบลง มันจะบีบให้แคบลงเพื่อให้สายพานเนี่ย หน้าสายพานเนี่ยเกาะ เกาะกับ เกาะกับฟูเล่มูเล่อะไรเนี่ย ได้ ได้ดีๆนะฮะ ได้ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้มันลูดนะครับผม ตอนจังหวะกระชากหรืออะไรเนี่ย โอเคนะครับ น่าจะพอจะเข้าใจนะครับ ผมก็อธิบายได้คร่าวๆ อ๋อ นี่มันหล่นอยู่นี่ชุดหาง อืม ชุดหาง นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ่า ชิ้น ชิ้นอยู่กับหางแล้วครับ ก็คือมันจะใช้ร่วมกับ ตัวเนี้ยแหละครับ กิ๊บหางเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ร่วมกัน ปึ๊บ นี่ อ่า นึกภาพออกไหม อ่า แล้วก็ใส่ฟินเข้าไป ฟินตั้ง ฟินนอนน่ะนะ อะไรนั่นน่ะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นที่แกะให้ดูเนี่ย มีแต่ ตัวถังอย่างเดียวเลย ไม่มีชุดไฟเลยนะครับ ชุดไฟก็หมายถึงมอเตอร์ speed servo gyro control อะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเมาส์ แป้นวางมอเตอร์นะครับผม นี่สายพานที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่นี้ก็นี่เลยนี่นี่ สายพานเขาอยู่นี่ นี่จะเป็นพวก part อะไรนะครับ ดี เอ็กซ์ สามหกศูนย์ จี อะไรเงี้ย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ เป็น part อะไรของเขานะ แต่ว่ามันมัดรวมกันมาอย่างเงี้ย คือถ้าแกะถ้าแกะซองปั้งเนี่ยแล้วแยกชิ้นออกมาเนี่ยมันก็เป็น part อะไรแยกไปอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่ง แต่อันนี้นะมันก็น่าจะแบบชุดเซ็ตชุดอะไรเงี้ยแต่ตอนเราไปซื้ออะไรจริงๆแล้วมันไม่ใช่รหัสตรงนี้หรอกครับมัน มันจะอีกรหัสหนึ่ง แต่ไอเรื่องอะไหล่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้ว เอ่ออินเทอร์เน็ตนะครับ search หาไม่ยากนะครับอะไหล่หาง่ายครับ ขอแค่เพียงว่า บ้านเรายังนิยมเล่นแบบนี้แบบนี้รุ่นนี้อยู่อะไหล่มันหาง่ายแน่นอน ร้านไหนก็ขายอะไรประมาณนี้ครับมันหาง่ายครับ อันนี้ก็ เฟรมใต้ท้องครับมันจะมันจะอยู่ลักษณะเงี้ยครับจะนอน อ่าเฟรมใต้ท้องแล้วก็จะเป็นเฟรมข้างฟับนะครับตรงนี้เว้าเนี่ยคือตำแหน่งมอเตอร์ ตัวนี้ก็ไอชิ้นเนี่ยชิ้นนี้ก็คือที่รัดแบตเตอรี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันอยู่ในซองแสงอ่ามันนั่นกันมันอยู่ในซองนะครับ นะครับก็คือเอาง่ายๆคือที่ใส่แบตเตอรี่ครับที่รัดแบตมันจะเป็นแบบ พอแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ปุ๊บมันจะสไลด์เข้าฟึบฟึบสไลด์เข้าสไลด์ออกครับ อ้าวนี่เฟรมข้าง นี่ไงนี่เฟรมข้าง เฟรมข้างก็เป็นงานคาร์บอนนะครับผมแข็งโบ๊กเลย แข็งเหนียว เบาคาร์บอนนะครับนี่คาร์บอนคาร์บอนแท้ๆเลยแหละครับเนี่ย นะฮะคาร์บอน จะอยู่อย่างเงี้ยครับอยู่ท่านี้อยู่ท่านี้ อ๋อมอเตอร์มันอยู่ข้างบนนี่มา <laughs> อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างมารุ่นนี้ลืมไปหมดแล้ว <laughs> โอเคนะครับ หลงไปหมดแล้วฮอทำหลายรุ่นเกินมอเตอร์อยู่ล่างอยู่บน <laughs> เออ มาดูอีก ใกล้หมดแล้ว อันนี้ก็เกี่ยวกับ อ่าชุด ชุดที่ จะวาง ชุดที่จะวางแกน main shaft อะครับ ชุด rotor head อะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นมันเหมือนเหมือนเป็นแท่นนะครับแท่น แท่นก็จะเป็นลักษณะ อย่างเงี้ยครับมันจะตั้งอย่างนี้แล้วก็แกนมันอะแกนแกนเหล็กอะเสียบลงตรงกลางฟรับแล้วก็จะเป็นชุดใบพัด ก็จะเป็นแบบแป้นนะฮะ แต่ว่ามันรวมไปถึงวางอุปกรณ์อื่นๆด้วยก็คือพวก servo servo ก็คือตัวที่สั่งให้ดึงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรพวกเนี้ยครับ เนี่ยครับ เป็นพลาสติกครับผมแต่โอ้ใช้ไปเถอะครับ ยาวนี่ครับลูกปืน ลูกปืนก็ใส่เข้าไปในร่องเนี่ยครับฟึบฟึบยัดเข้าไปก็จะไอตัวนี้ก็จะเป็นสองชิ้นนะครับ แกะให้ชมคร่าวๆครับ บางทีแบบมองไม่สะใจเลย มันมืด เนี่ยครับ ชิ้นงาน เห็นไหมครับ นี่คือชิ้นงาน เป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่ลูกปืนเข้าไป ฟ้ามมันก็จะอยู่ท่านี้ เดี๋ยวผมจะเอาตัวถังให้ให้ชมเป็นตัวอย่างครับผม เนี่ยครับ ตัวถัง เห็นไหมครับ ตัวโครงฮะ โอ้โห ตัวถัง ตัวโครงครับผม เนี่ย เนี่ยครับ ก็จะอยู่ทรงประมาณเนี้ย หนึ่ง สอง แล้วก็จะมีชิ้นน้อยๆชิ้นหนึ่ง สาม ตรงนี้ก็จะเป็นเฟืองเมนเกียร์ ถูกไหมฮะ อ่า ก็มันก็มันก็จะอย่างนี้ พออย่างนี้ปุ๊บก็เอาแกนเหล็กอะสวมลงฟราบร้อยเข้ากับเฟืองเมนเกียร์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุดใบพัด ผมรู้ว่าท่านผู้ชมนึกออก เชื่อ เชื่อครับว่า ว่า ว่าต้องนึกออก ถ้านึกไม่ออกก็นึกไม่ออกครับผม <laughs> เราเล่นครับ อันนี้ก็คือใบหางฮะ ใบหางก็เป็นพลาสติก เหนียว ฟันพื้นหลายตลบก็ไม่พังฮะ แต่ก็จะบินบินแค่นั้นเอง นี่ก็เป็นน็อตที่เขาให้มานะครับ หูล็อกหน้ากากหรือคาโนปี้ครับผม ก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับชุด rotor head นะครับผม ชุดประคอง rotor head อะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกปงลูกปืนดูดิ โอ้โห กระติ๊ดเดียวนะฮะ ห้ามหายหายนี่เสร็จเลยนะเนี่ย บินไม่ดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเกี่ยวกับ อ่า control องศาใบพัดนะครับ พวกเนี้ยครับ แล้วก็ อ่า บูม หน้าตาบูมมันยังไง ก็เป็นท่อมีเนียมเนี่ยแหละครับผม ท่อมีเนียม อลูมิเนียมเฉยๆเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรหรอก นะ แต่แข็ง มันไม่ใช่แบบท่อมีเนียม อ่า ทั่วไปฮะ บางมาก ประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือไม่แน่ใจนะ ศูนย์จุดห้า มิลหรือเปล่า นะครับ ท่อเบาๆบางๆฮะ มีเนียม แข็งนะ แต่แข็ง แข็งมาก เอามืองอนี่แทบไม่อยากจะงอเลย ไม่ลงเลย มันไม่ใช่ท่ออลูมิเนียมที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์นะฮะ มันคนละแบบกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นสีดำๆเนี่ยก็คือเขาเรียกแท่งคาร์บอนนะฮะ แกะออกมาเลยนี่ นี่คือแท่งคาร์บอนครับผม กลวงมีรูข้างในด้วย มีรูก็คือเพิ่มความเบาให้กับชุดหางนะฮะ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์ทุกลำน้ำหนักจะไปลงที่ท้ายมากกว่า หนักหัวนะครับ เขาจะหนักตูดมากกว่านะครับ คอปเตอร์ทุกลำนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามทำให้คอปเตอร์หนักท้ายน้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้ความสมดุลนะครับ ตัวนี้มีหน้าที่ค้ำบูม ค้ำก็คือมันจะอยู่ประมาณลักษณะอย่างเงี้ยครับ นะครับ ค้ำไม่ให้บูมเนี่ย มันอ่อน คือประคองไว้ครับ ง่ายๆเลย ประคองบูมไว้ นี่ก็จะเป็น main blade สามหกศูนย์ นะครับผม ที่มาของคำว่า สามหกศูนย์ ก็คือ ไอ้เจ้า main blade เนี่ยแหละครับผม อ้าว มัน สามเจ็ดศูนย์ เหรอ blade อ้าว blade มัน สามเจ็ดศูนย์ เหรอ ผมเข้าใจว่า สามหกศูนย์ นะเนี่ย นี่คือหน้าตา main blade คาร์บอนไฟเบอร์ Kevlar โอ้โห สวยมาก คือ blade ตัวนี้ก็บินดีที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปหา blade อะไรแล้วครับผม กับเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ก็คือถ้าเขาให้มาอย่างนี้ก็ ก็บินดีแล้วครับ นะฮะ ส่วนถ้าชอบ blade ตัวแบบอื่นค่ายอื่นหรือไง ถ้าชอบก็อันนั้นก็คือ ลูกค้าชอบ อ่า ถ้าชอบนั้นก็ ก็ ก็จัดไปครับ แต่อยากแค่อยากจะบอกว่า blade ของเขาก็บินดีอยู่แล้ว แค่นั้นเองนะฮะ นี่คือสเปคของ blade นะฮะ อืม เข้าใจว่า สามหกศูนย์ มาตลอดเลย พอมาอ่านซองปุ๊บ blade สามเจ็ดศูนย์ มิลมิลเนี่ย มิลลิเมตรนะ standard อืม เข้าใจว่า สามหกศูนย์ มาตลอดเลย มันเป็น สามเจ็ดศูนย์ นะครับผม เอ แอล แซด อาร์ ซี Carbon Fiber นะฮะ อืม Carbon Fiber โอเคครับผม ก็นี่ก็ เป็นชุด kit นะครับผม โอ้ชุด kit กองเพียบเลย เดี๋ยวเราเก็บใส่ก่อน เดี๋ยวอะไรหายนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเก็บใส่ลังคืนก่อน โอเค อันเนี้ย โอ้โห ยี่สิบนาทีแล้วอะ เราได้ดูแค่โครงเปล่าๆอยู่เลย เรายังไม่เห็นชุดไฟเลย ชุดไฟเหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือ ที่ผมเลือกเองนะครับผม Speed วี สี่ หกสิบ แอมป์ มอเตอร์ มอเตอร์ผมซื้อของเขาครับ ลืมบอกไปนะฮะ คือผมซื้อชุด kit กับมอเตอร์เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์ นะครับผม ของ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ตรงรุ่นเลยนะครับ อ่า ปึ๊บ servo ยก pitch อ่า ผมใช้แค่นี้ครับ นะครับผมผมใช้แค่นี้ servo ยก pitch แล้วก็ servo กันหาง ผมใช้ตัวนี้ครับ มอเตอร์ดูดิปิ้นออกมาเลยใหญ่มาก servo กันหาง นี่มอเตอร์นะครับนี่มอเตอร์ของ servo นะครับ โอ้โห นิ้วก้อยผมเลยอะ ลูกมันอะ ใหญ่มาก แล้วก็ นี่ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ gyro H วัน นะครับผม บินไม่เป็นก็เล่นได้สบายเพราะว่ามีเจ้าตัวนี้มาช่วยนะครับ gyro H วัน แบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ที่ ลูกค้าอยากเล่นนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ controller เอ ที เก้า นะครับผมนะ ลำชุดเนี่ย ลูกค้าสั่งนะครับก็คือว่าไม่เอาที่ชาร์จอย่างเดียว นะครับผมไม่เอาที่ชาร์จอย่างเดียวเนี่ย มันจะตกประมาณ ชุดเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ย สองหมื่น อ่าเท่าไหร่วะ ประมาณประมาณสองสองหมื่นต้นๆนะครับผมจำราคาไม่ได้แล้วคือที่ผมไม่ค่อยได้ลงราคาก็เพราะว่าเหตุอย่างนี้แหละครับ ราคามันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าไม่เอา H วัน ใส่ gyro K-bar อย่างเงี้ยจาก สองหมื่น ก็เหลืออยู่หมื่น หมื่นเอ่อ ประมาณประมาณหมื่นต้นๆนะครับ เพราะว่าเฉพาะไอ้ตัวเนี่ยอยู่ หกพันแปดร้อย อย่างเงี้ย คือราคามันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สำเร็จรูปจากโรงงาน นะครับต้องขออภัย คุณพี่ลูกค้าคุณท่านผู้ชมหลายๆท่านนะที่ทวงถามเรื่องราคานะฮะคือที่บอกราคาไม่ได้ก็เพราะว่ามันเป็นจังซี่นะครับ นะราคามัน มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บางทีไม่เอาแบบนี้แบบนี้ถูกไปอยากได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยราคามันก็จะเปลี่ยน ไอ้นี้ไม่เอาอยากได้อีกแบบนึงราคาก็เปลี่ยนเพราะว่า มันไม่มันไม่ใช่สเปคเดียวกันซะทั้งหมดนะครับผม รีโมทตัวนี้ อ่ามันถูกไปมันแพงไป อยากได้ดีกว่านี้ ราคามันก็โดดขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับหรือราคาก็ต่ำลงไปอีกเงี้ย นะครับผมโอเคนะครับสำหรับ หลายๆท่านที่คอยติดตามรับชมผลงานของผมกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม ก็ ฝากช่องทาง YouTube กดติดตาม นะครับ <coughs> กดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมนำมาเสนอ อยากจะประกอบอยากจะซ่อมอยากจะเซ็ต โทรสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่อง นะครับ Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรี ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผมนะ เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับผม จะเริ่มแบบไหน ตั้งงบไว้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับคือ มันเยอะมากๆโอเคนะครับสวัสดีครับ